สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอ่อ vlog ตามใจฉัน อี พี สามก็มาอยู่กับพวกเราในเกม แอล แอล Wild Rift นะคะ หรือว่าเกม แอล แอล ที่เข้ามาอยู่ใน mobile เนาะเรานี่คือเราคือเตยนะคะ เตยจะชื่อในเกมชื่อว่า No Ketchup และอีกคนนึงจะเป็นมนนะคะ มนชื่อมลลี่นะโอ้โหชัดเจนเหลือเกิน อีกคนนึงเป็นบูมนะคะ บูมจะชื่อไฮสิบแปดซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยเล่นมาบ้างแล้ว
ชนะ
ไม่อยู่เลนเดียวว่ะ
เป็นคู่
อ้ายบูมมาด้วยกัน
ไม่ได้อธิบายเลยเนาะเราได้อยู่เลนเดี่ยวเราก็เลยเลือกเคมา ส่วนบูมก็คือเล่นจิงเหมือนเดิม แล้วก็มนเล่น support เป็นเซราฟินนะคะแกอะไรเพราะว่าเรากำลังกินหม้อแกงอยู่
Everything sings to me.
เฮ้ยเฮ้ย ไปข้างบนไปข้างบนมาทำไมไปข้าง
I've got to sing it all back.
ลืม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 
บนไป จะอัพสามนำแล้วกัน
โอ้ย
Wow,
สาม
ซับไม support มาอยู่
we've only just met and I'm already inspired.
แถวนี้อ่ะ อ๋อมันเล่นกะเลนกลาง
เอ้า support ก็ต้องอยู่แถวนั้นดิวะ อะไรวะ งง
ไม่ไม่ไม่ถูกแล้วถูกแล้ว
Oh yeah.
ไอ้ไอ้นี่ก็ห้าวจังออกมาไอ้บูมโอ้โห
โอ้ยค้างเหี้ยอะไรเนี่ย
Everyone's got their own muse. Mine
งานโมโหแล้วหัวร้อน
สวัสดีก็คือหัวร้อน
Sometimes music hurts.
ค้าง โอ้ no
แล้วเหรอ
เราห้ามไป
มามาหมดนามาหมดไอไอโมนามาหมด
อ่ะฮะ
นะอะไรนะ อะไร มึงเรียกว่าอะไรนะนามาเหรอ
Everyone's got their
ใช่มันเรียกว่านามา
ทำไมอ่ะก็กูเรียกอย่างนี้แล้วกูติดมันจะบอกอีกทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่ามานา ไม่มีเกมไหนเขาเรียกว่านามาหรอกไอ้เหี้ย
อ้าวกูไม่เคยฟังแบบเพลงปานามามึงเคยฟังเปล่า
อะไรนะ
Ally slain. Bottom turret is under attack.
บูมานี่ตาย
Killing spree.
ไม่ได้
แล้ว
You have slain an enemy.
เป็นไม่รู้เรื่อง
Thanks for listening.
จะไปช่วย
เฮ้ย เฮ้ยยิงกันยิงตีกันเฮ้ยได้ได้นะได้นะ
You are on a killing spree.
support มานะใช่ support
อะไร
Everyone's got their own muse. Mine
ฉันมาของฉันดีๆ
everything.
อย่ามาโว้ย ฉันฉันมาช่วย
กูเห็นนะเดินกูเดินเข้าไปแล้วมึงก็ฆ่ามึงก็ล้างมันมัน
ไปเอาเลือด ลาดอะไร
ใช่ไหม ใช่ไหม
บ้าบอ
มีพยานนะใช่ไหม
อยากให้คนดูเป็นพยาน
You are
ว่าไม่ได้ลาด
enemy.
โอ้โหไม่ได้ลาเลยกูทิ้ง เลือดเหลือจิ้มเดียว
Enemy is dominating.
กดไว้ก่อน
กลางกลาง
ได้ดีได้ดี
โอ้ย
Ally slain. Turret lost. Been slain. Shut down. Ally slain.
ใครบอกได้ว่าคุณก็สาดไปดุ้มดุ้มดุ้ม
การการเฮ้ยเฮ้ย หลังจากที่เราแพ้มานานเราจะชนะแล้วเหรอ
Enemy turret destroyed.
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันภาพแห่งฝันไอ้เอ้ยชนะ ชนะ
Top turret is under attack.
ชนะ ชนะแล้วมาแล้วเออชนะแล้วเล่นมาสองวันกว่าจะชนะ ก็ขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย